ส่วนคนที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับของการเป็นมะเร็งตับเนี่ย มีโอกาสเป็นมะเร็งตับไหม น้อย นะครับแต่คงจะไม่บอกว่าไม่มีเลย ปัญหาคือคนที่ไม่มีความเสี่ยงเนี่ยกลุ่มนี้เราระบุยากว่าเป็นกลุ่มไหน โรคตับเนี่ยเป็นโรคที่ไม่มีอาการ เพราะฉะนั้นบางทีเราจะไม่รู้สึกว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยง ถ้าเราไม่รู้มาก่อนว่าเราเป็นตับอักเสบเรื้อรังไวรัส B หรือไวรัส C เนี่ยถ้าคุณไม่เคยตรวจเลือดคุณก็จะไม่รู้คุณก็จะคิดว่าคุณไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือคนที่ดื่มเหล้าเนี่ย ซึ่งมีเยอะแยะเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าคนไหนที่จะมีตับแข็ง ถูกไหมฮะซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าไม่มีกลุ่มเสี่ยงแล้วเป็นมะเร็งได้ไหมถ้าไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยจริงๆเนี่ยโอกาสน้อยปัญหาคือคนที่มีภาวะเสี่ยงเนี่ย ไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเองมีภาวะเสี่ยงเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้องระวังฮะ